ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เลยต่ออ้าวขายแบบนี้แม่งไม่มีคนซื้อมีแต่คนดูอ่าต้องบอกว่าตัวนี้คือใครซื้อไปผมรับประกันว่ามันได้ใช้จริงใช้งานได้จริงแล้วก็คือแบบว่ามันดีด้วยมีไฟในตัวนะครับน่าเป็น แอล อี ดี หลอดข้างในเปลี่ยนได้สามสีนะครับผมกดตรงนี้เลย อันนี้อะไรยังไม่เคยกดเลยตัว P อะไรไม่รู้แต่ตัว M นี่คือเปลี่ยนเป็นสีขาวสีขาวอ่อนขาวนวลแล้วก็สีส้มใช้ได้ใช้ดีแน่นอนตัวนี้อยากให้ลองใครซื้อไปใช้ดูดีดีดี
ทำไมต้องเปลี่ยนสีได้อะ
อ้าวบางคนมันแสบตานะป้าแตงถ้าเป็นสีแบบสีขาวเกินบางทีมันแสบตา
ไม่ใช่
แล้วก็ถ้าสีผมชอบใช้สีส้มอ่ะ
เวลาผู้หญิงอ่ะที่เขาแต่งหน้าไปงานอะอันนั้นก็ใช่แต่ว่าเวลาผู้หญิงที่เขาแต่งหน้าไปงานอ่ะมันจะมีงานที่เป็นไฟส้มหรือว่าไปในห้างที่เป็นไฟสว่างสว่าง
อืมอืม อืม จะได้ไม่ไม่เลือกผิดเบอร์ใช่ไหม
เขาจะเลือกไฟให้เหมาะกับการแต่งหน้านะคะทุกคนอันนี้ดีมากนะเหมาะกับผู้หญิงอย่างเรามากเลย
อืม เหมาะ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 
แต่เดี๋ยวนี้ผู้ชายก็แต่งหน้า
ใช่แต่ของผมนี่คือใช้เอาไว้แบบดูความหล่อเฉย ดูแล้วก็เปิดเปลี่ยนสีได้เลยอืม
นั่งสบายไหมเนี่ย
อืมก่อนไปพบแพทย์เราต้องนั่งส่องกระจกก่อน
นี่แพทย์อยู่ในนี้ลองคุย
อืมอ่า อ่าอ่ามีของอย่างอื่นอีกเปล่า
อ่ะ
ผ้าปู
อ่ะ
ที่นอน
ผ้าปูที่นอน
หกชุด
เอาเหรอ
ห้าชิ้นเฮ้ยเดี๋ยวนะหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทไม่ขายเหลือสี่ร้อยยี่สิบสี่บาท
หู เฮ้ย
กับผ้าที่เป็น
ถูกจริงนะ
อุ้ย
cotton ดีๆมีรัดกุม
หูยดีมาก
เราต้องไปกดก่อน
อ่ะคุณแม่บ้าน
อ่ะ
แล้วเนี่ย
คุณแม่บ้านมาดู
มา
เห็นแล้วตาลุกวาวเลยอ่ะ
มีห้าชิ้นนะ ทุกคน
เออ
ห้าชิ้นก็คือผ้าปูหนึ่งแล้วก็หมอนหนุนสองแล้วก็หมอนข้างสองนะคะ
อืม
แต่มันดูแบบไอ้นี่มากเลยอะลื่น
เดี๋ยวเราดูให้
หูผ้าดี
เวอร์
ผ้าดี
ผ้าดีจริงๆค่ะ
สองร้อยแปดสิบหกค่ะ
มากนุ่ม
พอสองร้อยแปดสิบหก
อ๋อ
ลื่น
แต่ว่าเป็นสัมผัสนุ่มสบายนะคะนุ่มนิ่มเลยนะ
สัมผัสนุ่มลื่นไม่บาดผิว
feel feel โรงแรมทุกคน
อุ้ย
หูดีคุ้ม
เนาะ
ใช่ไหมเขาเป็นทอแบบลายเหมือนที่
เออ
feel แบบว่าเราเวลาเราไปพัก
ใช่
อืมใช่
โรงแรม
จริง feel นั้นเลยก็
ใช่ใช่
แล้วแบบเนี้ยใช้ไม่เป็นขุยนะ
คือนุ่มนิ่มนะคะ อืม
ใช่ปกตินะทอแน่นขนาดเนี้ยไม่ได้ราคานี้นะคะราคาแบบแพงกว่านี้แน่นอน
อืม
นิ่มค่ะนิ่ม
อันเนี้
จากราคา
มาก
ยคือ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเหลือแค่
ตัวนี้นิ่มมาก
สี่สอง
สี่ร้อยยี่สิบสี่บาท
สี่ร้อยยี่สิบสี่บาทค่ะ
อุ้ยคุ้ม
นิ่ม
แล้วคือ
มาก
นิ่มมาก
มีคนบอกอ่ะให้ไม้ป้าแตงหน่อย
เปิ้ล
อะไรเอ้ยไปป้าแตงอยู่นี่อ่ะอ่ะป้าแตง
อะไรนะคะ อ๋อ มา
อ่า
อ๋อโอเคโอเค
อย่าแย่งกันอ่ะตูนพูดไปไม่ต้องแย่งกัน
เอา
อ่ะอ่ะเดี๋ยวถือ
ได้ค่ะ
อุ้ยนุ่มม
ให้
ได้เดี๋ยวพูด
าก
เดี๋ยวคุณแม่บ้านอย่างตูนจะขาย
ไมโครไฟเบอร์
ใช่ค่ะ
ผ้าปูที่นอนเอง
ใช่เพราะว่า
เพราะว่า
คือจริงๆก็ค่ะ
ผ้าไมโครไฟเบอร์
ถูกจริง
ก็คือชอบ
เฮ้ยนุ่มมาก
อันนี้ถูกมาก
ชอบลองซื้อผ้าปูที่นอนอยู่เรื่อยๆใช่ไหมบางทีเราก็อ่ะ บางทีเราไปซื้อเรียกว่าอะไรดี อ่ะถูกอ่ะอ่ะ
อืม
ก็จะใช้คืออายุการใช้งานก็จะสั้นใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเราแบบซื้อของที่มีคุณภาพอายุการใช้งานก็จะนานคือแบบต่อให้เราแบบซักบ่อยอย่างเงี้ยมันก็จะแบบไม่เออขาดยากเนาะเพราะว่า
อืม ใช่ หลับ
พวกนี้ยิ่งซักยิ่งนุ่มนะแบบเนี้
คือเขา
นุ่มหลับ
ใช่ใช่เพราะว่า
ยใช
สบายเนี่ย
่
ทอแน่นมาก
เหมาะกับการหลับนอนสบาย
มีกี่สีคะ มีกี่สี
ๆกี่สีคะ
มาก
เอ่ย
มีสีเทา
มีสี่สีนะคะ
อันนี้สีเทาค่ะ
อ๋อมีสีสี
เทาขาวชมพูเบจนะคะ
ขาว
เทาขาวชมพูเบจแต่ป้าแตงว่าสีขาวสวยนะอุ้ยสีขาวสวยอ่า
อันนี้น่าจะหมดไวแน่เลยเพราะว่าจากพันสองร้อยเก้าสิบเหลือสี่ร้อยยี่สิบสี่อ่ะ
ดีดีมากคุณภาพคือดีมากเลย
เป็นแบบหกฟุตนะคะหกฟุตเตียง
หุยมันเป็นแบบ เกรด
สี่ร้อย
แบบ
โรงแรมอ่ะ
ได้กี่ชิ้น
โทรศัพท์ใครเนี่ย
อ่า
ผ้าเกรดโรงแรมอ่ะ
แอน ใคร
ฉัน
โทรศัพท์ใครคะ
กันโทรมา
ได้กี่ชิ้น
เดี๋ยว
ได้
ได้กี่ชิ้นเอ่ย
ห้าชิ้นค่ะ
อ่ามีสี่สี
ไม่มีตัวผ้าห่มนวมนะคะ ก็คือเป็นห้าชิ้น
อ๋อใช่อ่ะ
เป็นผ้าคลุม
แบบ
เดี๋ยวเราไป
เออ
เป็น
กดดีกว่า
เป็น
ตัว
ไม่ไหวแล้ว
ผ้าปูหนึ่งปลอกหมอนสองปลอกหมอนข้างสองนะคะ
คลุมนะคะ ค่ะ เออ แต่ราคาดีจริง ๆ แล้วก็ถูกมาก
ราคาใช่
ๆ นะคะ ในราคานี้นะ
ตัวนี้มียางรัดมุมสี่ด้านด้วยนะคะ เราได้ห้าชิ้นมีสีเทาสีขาวสีชมพูแล้วก็สีเบจ
ไหนยังรัก
ตัวนี้ปกติพันสองร้อยเก้าสิบนะคะ วันนี้เหลือแค่สี่ร้อยยี่สิบสี่ได้ห้าชิ้น
นี่นี่ อันนี้อันนี้อันนี้
ว้าว
ปกติอะราคาเนี้ยยังได้แค่ของหมอนสองใบจริงๆนะ คือลดมากกว่า
วันนี้คือดีมาก
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อีกนะคะ วันนี้กับผ้าที่นุ่มขนาดนี้
โอ้โหแล้วแบบคือ
ไปกดก่อนไม่ไหวแล้วเนี่ย
อ๋อ
อยากได้อีกแล้วอะ
คือ คือแบบอยากจะบอกว่าตูนเป็นคือตูนอ่ะเป็นเหมือนเป็นช่างเย็บอ่ะ
มี มีเพื่อนๆถามว่า
อะไร
มีมี เฉพาะส่วนไหนของของเตียงบ้างมีหมอนมีอะไรบ้าง
มีมีค่ะ
อ่ะมีผ้าปู
ปลอกหมอนสองปลอกหมอนข้างสองผ้าปูหนึ่ง
ปลอกหมอนข้างสอง ค่ะ
แต่ไม่มีผ้านวมนะคะราคานี้
เออ
คือเนี้ยอ่ะ คือตูนเป็น
อ่ะโชว์โชว์โชว์
จะเรียกว่าเป็นช่างเย็บผ้าก็ได้นะ
ค่ะ
ก็คือเราก็เวลาซื้อผ้าปูที่นอนซื้อเสื้อผ้าตูนจะชอบพลิกดูด้านในว่าตะเข็บเป็นยังไงนะ
แล้วตุนโชว์ผ้าแล้ว
ก็คือเนี่ยดูเขาเก็บเก็บงานละเอียดมากคือ
คือเกรดโรงแรม
คือเปิดข้างในนะคะปกติมันจะเป็นเอ่อโค้งใช่ไหม อันนี้คือเขาพับเย็บแม้แต่ตะเข็บด้านในอ่ะก็คือแบบงานดีงานละเอียดมากนะบอกเลยแล้วแบบ
ขอบคุณทุกคนนะครับ
อืม
ว่า
ใส่ยางมุมให้ด้วยเนาะ
คือเนี่ย ใช่ คือมุมรอบยางรอบนะไม่ใช่แค่ยางแค่มุมนะ คือยางรอบเลยอ่ะคืออย่างเงี้ยคือดีมากเลยนะคะเพราะปกติถ้าเป็นยางแค่มุมสีขอบเงี้ยทุกคนก็จะรู้ว่ามันหลุดง่ายมากใช่ไหม แต่พอเป็นยางรอบอย่างเงี้ย
เป็นไงคะ
หลุดหลุดยาก นึกออกใช่ไหม
นึกว่าหลุดเลย
ต่อ
ไม่ใช่ หลุดยาก
ต่อให้ลูกจะกระโดดกระโดดดึงๆกันน่ะ
เออ
ก็ผ้าปูก็จะหลุดยากค่ะ
กระโดดเตียงยังไงก็
คืออันเนี้ยคุ้มมากบอกจริงๆเพราะว่า
ราคาดีมาก
ใช่ค่ะ
ยางยืด
ครั้งที่แล้วเรายังไม่ได้ราคานี้เลยนะ
ใช่ วันนี้ราคาถูกจริงหลายอย่างเลยนะคะ
จริงวันนี้ราคาถูกมาก
แล้วแบบคือยางยืดอย่างเงี้ยก็ไม่ถูกนะ
กดนะคะ
เดี๋ยว
จริงจังเวอร์
เนี่ยตัวเองทุกคนดู
กดเรียบร้อยแล้วป้าติ๊กก็ทนไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวกดกดก่อนนะตอน
คือ
ป้าติ๊กก็ว่าจะไปกด
ตอนนี้อธิบายช้ากดซื้ออยู่
อยากโชว์เนื้อผ้าค่ะ เออ
อ่ะโชว์โชว์
มันดูลื่น
มีคนบอกไมค์กระแทกสร้อยคอของป้าแตง
เฮ้ย
อุ้ยขอโทษค่ะ
จริงเหรอ ตูนได้ปะ
เสียงมันมัน
ตูนปะไม่ใช่
ชาลีอู้งานใช่ครับ
ป้าแตงต้องเอาไม้ออกหรือเอาไส้คอออกคะ
เอาสร้อยคอทิ้งไป
เออแล้วแบบ
ติดตรงนี้เด็ดติดตรงแขนไอ้ด้านข้าง
คือประทับใจมากยางยืดคือรอบรอบเตียงเลยนะคะ เนี่ย
เพื่อนๆถามว่ามีขนาดกี่ฟุตบ้าง
ขอโทษนะคะทุกคนค่ะ
ตอนนี้มีไซส์เดียวนะคะหกฟุต
อ๋อมีหกฟุต
หกฟุตนะครับมีสำหรับเตียงที่ใหญ่สุดหกฟุตเนาะแต่ว่าจริงๆ
อ่าหกฟุต
อ่ะซื้อไปแล้วก็เอาไปยัด
size
พับเอา
ยัดใต้เตียงได้
อ่าได้อ่ะสำหรับผ้าก็ก็
เนาะยัดยัดเอา
โอ้แล้ว
พอได้อยู่
โอ้เขาเย็บดีจริงๆ ก็คือแบบ
คนกดอันนี้
ฝีเข็มละเอียดมาก
มันใช่เลยมันเกรดโรงแรมอะ
คือถ้าเวลา
หลับสบายแน่นอน
เวลาเย็บผ้านะ ถ้างานเย็บดีๆนะคะ เขาจะใช้ฝีเข็ม ตูไม่รู้เรียกว่าอะไร แต่ว่าฝีเข็มประมาณสามอะค่ะ
คุณทุกสติกเกอร์นะครับทุกคนที่เข้ามาคุยกัน
แต่ว่าถ้างานแบบ ถ้าเราไปดูฝีเข็มบางบางอันนะจะเขาจะใช้ฝีเข็มเบอร์
พรุ่งนี้ทำงานให้มีความสุขนะครับ
ปรับไปสี่หรือห้าอย่างเงี้ย อันนั้นนะมันจะขาดง่ายใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าอันเนี้ยจะคือจะทนทานนะคะ
ก็คือยืดได้เยอะด้วยเนาะก็คือเป็นงานคุณภาพอะจากราคา
ใช่ใช่ดีดีมากเลย งานคุณภาพใช่
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาท
โอ้ย
ใช่
เหลือ สี่ร้อยยี่สิบสี่บาท
อ่า
ใช่ค่ะ
ลดเยอะกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์
คุณภาพดีจริง
ในไลฟ์นี้นะคะทุกคน
ถ้าใครกำลังมองหา
แล้วสีเขา
ๆอุ้ยตายลง
นะ
สวยมากเลยนะสีสีที่มีอ่ะเป็น
อ่า
เออ
สีโทนแบบว่าโทน
ใช่
แต่สีนี้หนูไม่กล้าใช้เลยอะป้าอันนี้
เรียบๆอ่ะ สีโทนผู้ดีมากเลยจริง
ใช่ ทำไมรู้ไหม คน
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ